มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า ต้มหอย กับตำส้มตำเด้อจ้า อย่างแซ่บเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำกัน เบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดก็สิถามเนาะจ้าเนาะว่าคุณผัวไปไส เขาอิ่มแล้วจ้า เขาอิ่มแล้ว ยังแต่นางนี่ล่ะ มาเด้อ ถ้าผู้ใดอยากก็เลยกินนำกัน เออ เขาขึ้นบ้านรอบสองแล้วจ้า เขาเปิดตู้เย็นเขาก็เลยเห็นไข่เอาบ่ว่าซั่น โอ้ย จะเหลือเหลือ เอาเสีย จัดไปอย่าให้บูด ภาษาไข่หน่วยเดียวหนึ่ง มุมสองคำเท่านั้นต้องหมด จัดแจงแบ่งเคิงจ้า คุยตำบักหุ่งไปเลยจ้า ไข่หลุดมือข่อยพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆไปเลยจ้า ต้มไข่กำลังแซ่บเลยนะจ้า เหนียวตุยๆ มันขนาด โอ้โห บักอย่างแซ่บ บ่เว้าหลายยายห่างจ้า หยำอย่างเดียว อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ากินนำกัน คำที่สองก็ตามไปแล้วเด้อจ้า <laughs> โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม สองคำหมดหน่วยหนึ่ง มาเด้อพี่น้องกินนำกันจ้า อยากบอกว่าแซ่บคัก เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ เท่านี้ก่อนเด้อจ้า ขอตัวกินข้าวก่อนจ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์